แดดส่องพี่น้อง อืม อืม ส่องเข้ามาโลดแดด ส่องเข้ามาโลด ขาบนมได้เหลือมองแถวปากก่อนนะ สบายดีสบายดีสบายดีปะลุงนะแม่เหยถือย่าดู โห โดนสองขาดิ้นบ่ออกเลยแต่เก่านี่ว่าโธ่ ที่ผ่าที่แพ้แต่ว่าสิปกได้บ่ อันนี้โอ้ย พรเลย เดือนกว่า ใกล้สิฮอดสองเลยพี่น้อง สบายดีสบายดีวันที่สิบสี่กุมภาเด้อ วันแห่งความฮัก ฮักทุกๆคนเด้อไว้ไว้บอกฮักทุกคนนะลูกไว้ สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญข่อยก็คือก้อนใหญ่ก้อนนี้แหละพี่น้องของขวัญปีใหม่ก็อยู่นี่ของขวัญวาเลนไทน์ก็อยู่นี่ อืม อืม ตากเอาแดดนะ แดดก็มีแต่แสงซื่อๆบ่มีความรู้สึกหยังเลย ได้นอนอยู่พี่น้อง แนวติดนี่ก็ออกเบิดแหละ เอาออกเบิดแหละ มันออก บางเบิ่งกันบ่นะมื้อนี้ติดใหม่ยังแผ่นหนึ่ง ใช่พอซื้อมาอีก ซื้อมาสองศพมันมีสี่แผ่นติดขาสองเบื้องติดหลังอันหนึ่ง ใช่เพิ่นซื้อมาไว้วันนี้วันที่สิบเจ็ดนี่ผัดไปแคนอีก ใช่ถอดเลยพี่น้อง กล้องกับมันถือกับแสงแดดมันระบ่แจ้งติ ใช่เลย อะเดย อืม อืม อ๋อแหละ หน้าปกติหน้าเที่ยงแล้วหน้าเต็มหมดสองเบื้องแล้ว อืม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  อืมอืมถีบบ่แห้งพี่น้อง <laughs> ปกติมันบ่อยู่แล้วสำนั้นนะ โอ้ยนี่เราเจ็บบ่ลูกบ่ โอ้ย อืมเจ็บแห้งบ่ แม่สิตีสาแพทย์ให้เด้อ แม่สิตีป้าหมอให้เด้อลูกเด้อ เฮ็ดแต่อีลอยเด้อ ป้าไข่อย่างแรงเลยพี่น้อง อืม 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 คาบนมเลยแถวปากนะ อื้อ จะน่าจะกินยาอีก อืมอืมอืมน่าอยู่ โดย โดย เขาหูอยากละบ่ อ่ะตากแดดมามา ตากแดดตากแดดเหลี่ยมตากระยามัน ไปละยังก็หลับนะนะ บ่ได้อีโสมอีพ้นนะป้าน้ำบดซองอีลีนะ พี่น้องสมกับพ้นมาเมื่อยเอาน้องขอไปเย่ไข่หมดว่าสัน
หมดแดงก็สิไปแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยนี่
หนีหมดหนี ตายแหละ
บ๊ายบายบ๊ายบายแล้วสิไปแย่ไข่มดแดงเออ
สมกับพ้นขอไปแย่ไข่มดแดง
แค่พ่อพาหาหล่อแค่หมองมันบ่ไข่ตะกี้นะลูก
ป้าหมดขยานนะเก็บให้ป้านึกว่าเขาหงอยู่
ให้พ่อพาให้พ่อพาไปหาแย่แค่หมองมันบ่ไข่ตะกี้เด้
ไปพอจะได้โทรถามแล้วแม่กับพี่น้องเลย เตี้ย เตี้ย สบายบ่ไปแย่ไข่หมดนะเตี้ย
สบาย
ใครกว่าอีหมดบ่ ใครก็อีหมดบ่
ตามสบายเฮา
โอ้ ตามสบายห้ามบ่ได้สอเลยว่าซั่น
หมดบ่ได้ครบเจ้าติลูก บ่ได้เมื่อยย่างบ่
มันมันเป็นอะไรเอาอีหมดนะ เอาอีหมดมันเป็นอะไรจะว่าอยากไปแย่ไข่หมดนะ
ครบสองสามโตหนึ่งเอาไปย่างครบพักกะบีกดตาย
หลับ
อันนี้แล้วลูกแม่โทรไปถามเบิ่ง
มึงกูเพอแป๊บเดียวเมแต่อูลูกกูมึง
เห็นหางมดแดงใหญ่บ่ เห็นกับบ่ไข่นะ
คันบ่ฮอดสองโลแล้วมึงอย่ามาเด้ออีเตี้ย มึงเมื่อแน่นอน ได้ว่าสองขีด
ไปพ้นค่ะห้องลูก
ผายเตี้ยโม
ไปพ้นค่ะ
พอหมด
เตี้ยห้องลูก เตี้ย เตี้ย
จะเป็นหาวเนาะเอื้อยมึงเนาะ
ห้องหาเตี้ยดูเตี้ย โดยนะแม่ลูกโดยซะ ไปแล้วเนาะเอ้ยอันนี้นะลูก นอนอยู่เฮือน
สบายลูกไปหาเงินบาดนี้ ขาไก่เลยพี่น้องเบิดเลยรอบสุดท้ายแล้วนี่นะ
ตกน้อย
ปิ้งแหมหาข้างในบ่ได้สุกเด้อนี่ของใส่ซองแข็ง
โว้ย ตั้ม
ปิ้งอีกก่อนพี่น้อง อีโมบักเดียวอีโมดคนละขา คนละขามื้อนี้นะ
หายหมดก็เบิดซะดิ
อีโมดก็มาแหบกูอีกแล้ว
สวัสดีพี่น้อง
อย่าเป่ามุอย่าเป่า
หมดมาแห่ป้ามานี่ อย่าเข้าไปไพ่นี่
คันอยู่กับแม่มาแล้วคือว่าเห็นเดือนเห็นดาวคันอยู่กับเอื้อยมานะ บ่มีเสียงอิเสียงอีริบลีริบลีอยู่เทิงพู ใส่รองหัก
เยี่ย
มุไม่พอมันเปื้อนมุ
น้องก็จะ
อย่าบาย
อันนั้นให้กระบอล ให้แก้เหล็กนี่ให้จะใส่ คนละเบื้องเอี้ยยังว่าโอ๊ย
หมดหมดเอาให้พ่อยแข้งนะมาปัดเดินให้ป้าดู
เอี้ยยังว่า เมื่อในมือนะเอี้ยละเด้นะ
อืมอืม
นั่นเอี้ยละเด้
ยิงแม่กับสาวพ่อกับไปเที่ยวสนามบินพี่น้อง
ใช่พ่อแข็งอ่ะ
เดินนะครับนะ
ยา
อาวัดเดินเนี่ยลูกว่าได้พี่โอ้โหมีแต่ขยะนี่เดินแล้วก็คมเสียวนะ
นั่นมันเป็นอะไรยามันคือบ่พังบ่อู้เนาะ เนาะยับขายับขาเนาะ
พยศเนาะอีนี่เนาะ อีเอียพะจับ พี่ห้ามทงยางทั้งพี่ห้ามทั้งต่างนั่งพี่ อย่าปัดขี้พุ่นแห้งได้มันถึงน้องนี่
เรียกพระเจ้าแพ้ไปเสร็จเป็นบ้าบ่บ่
เออกวดเอาแต่
เอาโล
กวดเอาตั้งแต่อัน อันนี้นะฮะกวดเอาแต่ทงยางนี่ไปจู่เด่นนะผู้ผู้ผู้กล้องอันนะเออ
ในน้ำกลานจะคือ อันแล้วมันเป็นอะไรเดี๋ยวนี้นะ
เออกวดเอาแต่ขยะนั้นมาจูดมาจูดโลดมาสิปิวไป
นั่นแหละ มันหายมันหายครับ มันหายเป็นแค่นั้นนี้โดย อืมเอีย
เอามากองขี้เหนียวบดอีหมดอยู่พี่แพมเพิร์ดอีหมดได้ฮะนะ
เอีย โอ้โหโอ้โหเอาปัดขี้เหงื่อมาเลยนะโอ้ยบางร้านขอปัดขี้เหงื่อ
ยังออกประหลับ ไปเบิ่งปิ้งขาไก่นะป้าห้ามขี้เหนียวนี่ป้าลูกปัดปัด
นั่น
มึงดูหลับ <laughs> กี่เจ้า
หมด โอ้ยเบิ่งไปแล้วว่าจ่าแล้วอย่างไหม ด่าปะมา โอ้ยปะนี่มันปะมันปะมันปะนี่ เฮ้ย ไปแล้วเดี๋ยวนี้ หัวกู ไปแล้วไปเดี๋ยวนี้หัว
จับขยะไปก่อนไว้
หัว แห้งไว้หยับโบก
เอาหัวอีกเลยล่ะเฮ้
มาปัดไปบอกอ่ะนี่เกียดเดี๋ยวนะนี่นะแค่นี้นี่บัวนี่กระจูดทำไมแล้วรถนี่
บ้าไม่หดได้อยู่เฮ็ดได้
มาโหได้แล้วไปที่อุ้ย
ลูกมึงแล้วนางแตกนะ
กูผสมครบมือก่อนอ่าโน่ อ่ามาส่งใจมึง อ่าคนนะ
หมดครบหมด
เห็นอะไรลูกบ้านนี้
หมดครบหมด
อ่าเห็นอะไรบ้านนี้นี่ เออ
ตายโอ้ยโอ้ย
หัวโดนหัวโดนหัวโดนเห็นอะไร
ย่านเด้กู ย่านเด้
นี่
ย่านเด้ โอ้ย
เออนี่
แน่
นั่น
นี่ไปเอากระไพมาจูใส่ห้ำบัดนี้มันสิปิวไป
ดื้อเด้อนั่นอย่าดื้อเด้อ
เอาไว้ไว้มันสิปิวไป กวดดีๆลับอย่าให้มีขี้พุ่นเด้อหาลูกกู
ปวดอะไร
<laughs>
กูก็ยอมแล้วกูก็ได้
หำส่งเสืออีพ่อนี่มาไปว่ามันมันแห้งเบิดแล้วมันสิเหม็นคนภัยจุดจุดจุด ถูกขาวหงเลย
เพราะแต่กูก็สิบกวดเท่านั้นแหละกูก็
เอาไหนเอาไหนต้องหาไหนดิตาเอือตาตา
บ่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  ขีดบ่เป็นซ้ำ อย่ามองอย่ามองไม่สิกล้วยอูน้อง
ไปจุด
คิดกับไฟ
อย่าสอกัน
อย่าไปฉอมันโมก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 อย่าไปฉอมัน เออ เด็กลูกแล้วเด็ก
นี่มันลูกแล้วนะ
เด็ก
เอาถุงยางใส่
ลูกแล้วไม่
บัดขี่จูดบักโพกคือเป็นแท้ ไม่ได้ปัญหาเลย
ว่าบ่ตัวว่าบ่พัง
ยา
ว่าว่าอย่าไปกอดอย่าไปกอดมันอย่าไปเพื่อมันตัวไปเพื่อมัน
ถึกอีหมดกัด
เอออย่าอย่าตัวบ่พัง
มื้อนี้ มื้อนี้สลับอยู่แล้วแม่ก็สิพาก ลัวอูลูกอูน้องน้ำสลับแม่ก็สิไปซักเครื่องแม่อิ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 
เอาละมันได้หักขาของไฟได้
ส่งเสือตัวบ่ได้นุ่งตั้งแต่ถือผ้ามันจนแปดเก้าเดือนแหละ สิเป็นปีแหละ สิไปซักก่อนจะสิมานุ่ง อีโมดนะพะยพะยนอนหลับเฮ็ดหมูไหหรือว่าเอือก
แล้วก็ประกาศหัวควันหัวรถหนาพอ
พี่พี่ผู้หลับพังพื้นผมยังบ่ได้เบิดได้บักเดียวสะออกมานะ อิหยัง
เฮาเตะอ๋อ
เสร็จออกเฮ็ดหยัง
ลองกันเลยลูก ลองคนหรือลองมากันแน่ว่ามาคืออยากวะ
เก็บใส่หำ ลองมัน ตุกน้ำมัน ในได้ว่าอากาศนี่เบิ่งคือสิร้อนหัก
เบิ่งคือสิฮอด
อืม
ผัดหนาวผัดลงมาผัดเย็นเย็น
เออ
จะว่าบนุ่งเสือแขนยาวมันคือสิหอนฮอดบ่ได้เอาลงมาเอา
ผัดเย็นหยังวะ ถ้าคลิปจบก็สิไปซักแบตไว้
เราก็คือเอาเอาจังวะ บน
สมน้องสมน้องพ้นบุกป่าไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย เปลี่ยน
จะสิไปหอดใจ
เปลี่ยนคิวกัน เมื่อยเอาน้องว่าซั่นขอไปย่างป่าจักบาท ถิ่มให้แม่อยู่
แม่อยู่ข้างนอกห้องงานแม่เราบ่ได้พาโอ๊ตไปอยู่เทิง เพิ่นละพาน้องไปอู่อยู่แต่หน้าเทิง
อืม
บ่ยาม
เพิ่นเอาผัด
จะควัน
เพิ่นเอาผัดมีแต่เอามันอยู่เทิงในมิจิลีจิลีอยู่เบิดมือเบิดเว้นบ่ได้ลงมาใกล้มาทัด จนแม่พ่อมาพู้นแหละ คือเดินเฮือนเนี่ยเนาะ
หาไม่ค่อยแค่อันว่านี่บ่เห็นสิไปปัดไปหาว่า
หยุด
นี่เด้อ ตอกเด้อ
อย่าเฮ็ดหมูน้องสิตื่นนี่หมูกระเลิงกระเลิงอยู่นี่แม่สิให้มันแล้วแล้วสิขึ้นไป
หมดเห็นยังคือเงียบแท้
เอาเครื่องมา สร้างก็จักมือใด เพราะว่า มือใดก็มือนั้นแหละพี่น้องเฮ็ดบ่เป็นเฮาต้องถามเพิ่นเนาะเพิ่นก็ยังติดงานอยู่
ไปน้อยถามอ่ะ เมื่อใดสิได้ ไปอันตีกะโหลกให้ป้า ว่าจักมือใดไปเก็บงานอยู่น้องเมก
เออยังไปเก็บงานเพราะว่าปฏิบัติธรรมอยู่นำเมฆเขาให้แล้วเขาสิปฏิบัติวันที่ยี่สิบก็ต้องแล้วก่อนวันที่ยี่สิบ
โตที่จ่ายโตใจนี่มา
ไปเก็บงาน
หามึงอย่าให้เนี่ยมันลายๆมาจูดลายลูกพอพอ มันควันน้องนี่ ตอกมาแต่โอ้ยสู่อีหมุนี่เนาะ อีกสองสามมื้อบ่เกินมื้ออื่นมื้อฮื้อติพังไป
เอ้า เออเฮ็ดเองเด้อ
เออ
แม่งบ่แห้ง
ใจเย็นพี่น้อง
หมดมาครับดอกมึง
แต่
ลองคนหรือลองหมา
แต่จ่อยสั่งอัน สั่งอันสีเดียวกันล่ะเด้ คันใดกับหน้าบ้านนะ
โดดโดดโดดเด่นนี่นะฮะแน่
กันหยาบ
เออก็หยาบ มันก็บ่ได้หยาบแห้งก็ได้นะพอแต่บ่บ่พลาดซื่อๆ งามอยู่ได้ตัวสีหน้าบ้านนะ มึงว่าใดมึงงามนำอยู่ โอ้อีหมด
อย่าไปญามันโม่โม่
โมโมอย่าสอมันป้ามันบ่ดินผู้เดียว ให้หมู่งามนำหมู่กับบ่งามได้เนาะงามไผงามมันเว้า
ใครงามมัน
มักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะ สมมาพระครัวแล้วแหละพี่น้อง เอออาการนางนี่ก็ ไข้คืนนี่ก็ไข้มามื้อเช้านี่ก็ให้กินยาแล้วก็ เข็มหนึ่งนะมันเจ็บนะ มื้อเช้านี่ก็ให้ให้กินยา
ลงมาลงมาอย่าเฮ็ด
ให้กินยาแล้วก็ติดคาอีกเบื้องมันเจ็บนะ มีเข็มหนึ่งมันเจ็บพี่น้องเข็มที่สองนั่นแหละ สิได้อำลาพระจากกันเลยพี่น้องเด้อพบกันในคลิปใหม่พี่น้อง เดี๋ยวฝากลูกไว้ไปหาซักเครื่องก่อน บ๊ายบายจ้า